เงินดิจิทัล 10,000 บาทแอปทางรัฐอัปเดต ผลยืนยันตัวตน ผ่านไม่ผ่าน S ลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านแอปทางรัฐล่าสุด อัปเดตสถานะยืนยันตัวตน ผ่านไม่ผ่านได้ทราบแล้ว กระทรวงการคลังกำหนดการลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับประชาชน และผู้ประกอบการร้านค้ารวมถึงผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน โดยได้กำหนดกรอบการลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทไว้ดังนี้ ปฏิทินลงทะเบียนและจ่ายเงินดิจิทัล 10,000 บาท กลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน เริ่มลงทะเบียนวันที่ 1 สิงหาคม ถึง 15 กันยายน 2567 ผ่านแอปทางรัฐ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียน วันที่ 16 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม 2567 มีการตรวจสอบคุณสมบัติสถานะบุคคลที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเช่นเดียวกับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน ร้านค้าลงทะเบียนวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป จะมีแถลงข่าวเพิ่มเติม เพื่อแจ้งเกี่ยวกับคุณสมบัติของร้านค้าช่องทาง และวิธีการสมัครเข้าร่วมโครงการและเงื่อนไขอื่น ๆ ให้ทราบต่อไป ทั้งนี้รัฐบาลยืนยันแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตภายในไตรมาส 4 ปี 2567 3 กลุ่มต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อขอรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท กลุ่มผู้ใช้สมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 67 เป็นต้นไปทางแอปพลิเคชันทางรัฐผ่านระบบ iOS และ Android กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือ ลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาท โดยใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตน ส่วนสถานที่และวันเปิดลงทะเบียนต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการต่อไป กลุ่มร้านค้า ลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเริ่ม 1 สิงหาคม 67 โดยต้องเตรียมหลักฐานดังนี้ เลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือเลขนิติบุคคลของผู้ประกอบการ หมายเลขโทรศัพท์ สถานที่ตั้งร้านค้า รูปถ่ายร้านค้า เปิดให้ลงทะเบียนได้ดังนี้ ธนาคารของรัฐ เช่น ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาพาณิชย์ที่เข้าร่วม สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร อบต กับอบจ ประจำจังหวัดอีกช่องทางผ่านออนไลน์แอปพลิเคชันทางรัฐ คุณสมบัติร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี ดังนี้ ภาษีมูลค่าเพิ่ม Value Added Tax VAT ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา Personal Income Tax PIT เฉพาะผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 48 แห่งประมวลรัษฎากร ภาษีเงินได้นิติบุคคล Corporate Income Tax CIT คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียน อายุ 16 ปีจะต้องมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ ภายในวันที่ 30 กันยายน 67 เงินฝากกำหนดไม่เกิน 500,000 บาทนับยอดบัญชีเงินฝากถึงวันที่ 31 มีนาคม 67 ที่ผ่านมา โดยเงินฝากดังกล่าว ต้องเป็นเงินฝากสกุลเงินบาท ในธนาคารพาณิชย์ และธนาคารของรัฐเท่านั้น ไม่นับรวมสลากออมทรัพย์ แม้จะเป็นเงินที่พ่อแม่ออมให้ลูกก็ตาม ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ เพราะเป็นผู้มีรายได้อีก ทั้งเกณฑ์เงินฝากในบัญชีระบุไว้ชัดเจนว่า หากเกิน 500,000 บาทถูกตัดสิทธิ์ รายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีวัดจากฐานข้อมูลเงินได้ของกรมสรรพากรณปี 2566 ซึ่งสิ้นสุดไปแล้วเมื่อ 31 ธันวาคม 66 และนับรวมทุกรายได้ที่ยื่นในระบบภาษี เงินเดือน ค่าจ้าง ค่างานฟรีแลนซ์ ค่ารับเหมา ค่าเช่า ดอกเบี้ยปันผล รายได้ลิขสิทธิ์ต่างๆ กลุ่มไม่เคยลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐ เปิดแอปพลิเคชันทางรัฐ กดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิโครงการที่หน้าแรกของแอปทางรัฐ อ่านรายละเอียดและเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์และดำเนินการต่อ อ่านรายละเอียดเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์และดำเนินการต่อ อ่านและกดยอมรับเงื่อนไขของแอปพลิเคชันทางรัฐ ทำการกรอกเลขบัตรประชาชนและเลขหลังบัตรเพื่อดำเนินการต่อ ทำการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลตามบัตรประชาชนเพื่อดำเนินการต่อ เตรียมพร้อมสำหรับการยืนยันอัตลักษณ์ E ดำเนินการตามคำแนะนำของระบบในการยืนยันอัตลักษณ์ เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นระบบจะนำเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป ระบบรับข้อมูลการลงทะเบียน ระบบตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล ในขั้นตอนนี้ผู้ใช้งานสามารถปิดแอปทางรัฐ และกลับเข้ามาตรวจสอบผลได้ภายหลัง เมื่อระบบตรวจสอบข้อมูลเสร็จสมบูรณ์ระบบจะแจ้งให้ผู้ใช้งานสร้างบัญชีผู้ใช้ ผู้ใช้งานทำการกำหนดบัญชีผู้ใช้ และรหัสผ่านของแอปทางรัฐ และกดปุ่มยืนยัน ทำการตั้งพินโค้ดสำหรับเข้าใช้งานแอปทางรัฐ กลุ่มเคยลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐ เปิดแอปพลิเคชันทางรัฐ กดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิโครงการที่หน้าแรกของแอปทางรัฐ กดอนุญาตให้แอปเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล อ่านรายละเอียดเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์และดำเนินการต่อ อ่านและยอมรับเงื่อนไขโครงการและดำเนินการต่อ ล่าสุดอัปเดตแอปพลิเคชันทางรัฐได้แจ้งให้ผู้ที่ลงทะเบียน และยืนยันตัวตนแอปทางรัฐได้ทราบว่าผลการยืนยันตัวตนผ่านหรือไม่ผ่านแล้ว ขั้นตอนการลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม ถึง 15 กันยายน 67 ประชาชนที่สนใจจะต้องลงทะเบียนตามกรอบเวลาที่กำหนดไว้เท่านั้น หลังจากลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทเสร็จเรียบร้อยแล้วรัฐบาลจะนำข้อมูลของประชาชน ไปตรวจสอบกับ 3 หน่วยงานได้แก่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เพื่อตรวจคุณสมบัติอายุตรงตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือไม่ กรมสรรพากรตรวจสอบรายได้ และสถาบันคุ้มครองเงินฝากเพื่อตรวจสอบบัญชีเงินฝาก เป็นต้น รัฐบาลจะแจ้งผลให้ประชาชนทราบว่าผ่านหรือไม่ผ่านคุณสมบัติ ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน 67 เป็นต้นไป หากถูกปฏิเสธสิทธิ์จะมีการแจ้งเหตุผลว่าไม่ผ่านเพราะอะไร และมีข้อแนะนำอย่างไรในการขออุทธรณ์สิทธิ์